สำคัญอีกตัวหนึ่งฮะที่หลายคนถามก็คือคริปโตเสียภาษียังไง อยากรู้ว่าเสียยังไงนะครับล่าสุดที่อัปเดตเนี่ยไปหามานะครับเป็นคู่มือการคำนวณภาษีคริปโตนะเดี๋ยวเปิดให้ดูของกรมสรรพากรทำไว้ให้ ผมหามาอัปเดตน่าจะเป็นฉบับนี้นะเดี๋ยวเปิดให้ดูจะได้เอาไว้ใช้งานกันจริงคือหลายคนบอกจะคำนวณยังไงจะเสียยังไง ผมก็ไม่รู้ว่าคุณได้อะไรมาเนาะแต่ว่าผมคิดว่าสิ่งที่มันจะช่วยให้คุณคำนวณได้ง่ายขึ้นคือ มันมีรู้แนวทางของทางกรมสรรพากรที่ออกมานะครับฉบับล่าสุดเนี่ยคือคู่มือการแนะนำนะนี่แก้ไขเมื่อหนึ่งมีนานะปรับปรุงครั้งหนึ่งเมื่อมีนาเขาก็จะเล่าว่ามันคำนวณยังไงเนี่ยสิ่งสำคัญเนี่ยเขาจะบอกจัดประเภทเงินได้นะคำนวณต้นทุนวัดมูลค่าอย่างไรเขาก็ทำเป็นแนวทางของกรมสรรพากรมาเขาก็จะบอกว่าคุณมีรายได้แบบไหนนะคุณต้องเอาเข้านิยามไม่ถูกซึ่งคอนเซปต์เนี่ยตรงกับที่เมื่อกี้เราคุยกันเลยคอนเซปต์สำคัญคือไอสิ่งที่คุณได้มาทั้งหมดเนี่ยในมุมของกรมสรรพากรเนี่ยเขาจะมีการบอกว่าอะไรเป็นอะไร แต่ละประเภทอะไรเป็นอะไรถ้ามาลองไล่ดูเขาจะบอกว่าอันนี้เป็นอะไรเนี่ยตัวอย่างให้ดูเงินได้แบบไหนเป็นอะไร สิ่งที่เราต้องเข้าใจคืออะไรก็คือเราต้องเข้าใจว่าปัจจุบันเราได้อะไรบ้างเช่นนะการจำหน่ายจ่ายโอนเนาะถ้าเหมือนมีกำไรเกิดขึ้นเนี่ยตีราคาเป็นกว่าเรื่องลงทุนเนี่ยไอ้เมื่อกี้มันคือตามมาตรานี้ถือว่าเป็นหมวดนี้แล้วเขาก็จะบอกวิธีการคิดคิดยังไงเนี่ยซื้อขายคิดต้นทุนยังไงลองไปคำนวณดูซึ่งถ้าคุณคำนวณได้คุณยื่นได้เลยนะถ้าคุณคำนวณได้นะคุณยื่นได้เลยปัญหาคือมันมี Data พอที่จะคำนวณแบบนี้หรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจแลกเปลี่ยนคริปโตคริปโตเมื่อมีการแลกเปลี่ยนเกิดขึ้นนะแล้วมันมีเกิดกำไรขึ้นก็ถือว่าต้องรับรู้และนำมารวมเสียภาษีเห็นไหมคือจริงๆตรงเนี้ยเขาบอกไว้ค่อนข้างละเอียดแล้วก็บอกว่ายื่นภาษีช่องไหนด้วยมีบอกไว้ประมาณนึงนะ